โต๊ะข่าว
ไม่ต้องจับเลขให้หน่อย
เฟซบุ๊กโต๊ะข่าวบอกว่าอยากให้อมรินทร์ช่วยตรวจสอบหน่อยคือต้องบอกก่อนนะว่าเราจะไม่ไปพาดพิงใครเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยเขากำลังกังวลและสงสัยว่าคุณบัวขาวก็คือนักมวยที่ทุกท่านรู้จักเนี่ยได้ไปช่วยประกันตัวคนที่ทำผิดหรือไม่
ไม่ต้อง จับเลขให้หน่อย จับเลขเร็ว จับเลขให้หน่อย
คุณผู้ชมฮะอ่ะหลังจากนั้นคนคนนี้ก็ส่งภาพถ่ายมาให้เราดูว่า
อ่ะจับเลขให้หน่อย ขอหน่อย
คนที่เราคาดตาเนี่ยก็คือนายสายัน
ขอเลขหน่อย ขอเลขหน่อยเร็ว
นายสายันเนี่ยดูเหมือนกับจะสนิทสนมกับคุณบัวขาวเนี่ยนะฮะ
ขอเลขหน่อย
ซึ่งอาจจะเป็นการแอบอ้างก็ได้
เอา ขอเลขหน่อย
ต้องบอกอย่างนี้ก่อน
ไม่ต้องขอเลขหน่อย
แล้วเขาก็พยายามบอกว่าเขารู้จักกับคุณบัวขาวเป็นอย่างดี
เอาเอา
ไม่มีใครจะทำอะไรเขาได้
โอ๊ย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  ขอหน่อย
ประเด็นก็คือว่าแล้วภาพคนเจ็บฮะ
ขอหน่อยเอาตัวไหน ดู
ที่เราได้รับกลับมาก็คือคนโดนแทงฮะ
ขอหน่อยมาเร็ว มาเอาตัวไหน
นอนจมกองเลือด
ตัวไหน
คนที่โดนแทงเบ็ดเสร็จมีสี่คนด้วยกันนะครับคุณผู้ชมฮะ
<laughs> เอาตัวไหน <laughs> มาขอหน่อย ขอหน่อย
ผมให้คุณผู้ชมดูตรงนี้ฮะว่าผู้ชายคนนี้คือนายสายันไล่แทงใครมาบ้าง
ขอหน่อย เอาหยิบมา ข้ามมา ข้ามมา
ในวันเดียวกันเลยฮะ
ข้ามมา
ดูผังตัวบุคคลอ่ะฝ้ายไล่เรียงหน่อย
ข้ามมาเร็วโอ้ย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 ข้ามมา
คนแรกคือคุณวิมลรัตน์เป็นภรรยาที่อยู่กินด้วยกันนะคะโดนแทงเจ็บหลายแผลมากคุณวิมลรัตน์เนี่ยวิ่งออกมาแล้วก็มาเจอคุณป้าสุพัชดาป้าพยายามเข้าไปช่วยเหลือป้าก็โดนแทงด้วยพอมันมีเสียงทะเลาะวิวาทโวยวายเพื่อนบ้านอีกสองคนค่ะที่ได้ยินก็วิ่งออกมาเป็นผู้ชายทั้งคู่ออกมาก็โดนนายสายันแทง
ข้ามมาเลยมา สามตัวเลย ข้ามมา เอามา เอาอันไหนอันนี้บอก อันไหน อันนี้ติ อันนี้บอก เออ ข้ามมาข้ามมา ข้ามมา
นิรันดร์คือคนที่เมื่อกี้จมกองเลือดที่ภาพดูน่ากลัวนะฮะ
จมกองเลือด ใช่ค่ะ
ข้ามมา
ตอนนี้ปลอดภัยแล้วเดี๋ยวจะได้คุยกับเขาด้วย
อืม ข้ามมา
ถัดมาคือคุณเอกเป็นเพื่อนบ้าน
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะสายันแทงดาบเลยสี่คนวันนี้เนี่ยทางด้านของผู้ที่เขาร้องเรียนเนี่ยเขาก็เลยส่งภาพของคนเจ็บมาให้ดูนะฮะว่าแล้วเขาจะขอความเป็นธรรมได้อย่างไรบ้าง
มาเอามา โอ้โอ้ได้แล้ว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 โอ้นี่ได้อันนี้ เอามาอีก เอามาอีกอันไหน
เราเดินทางไปยังชุมชนคลองเตยฮะ โดยเบื้องต้นเราไปคุยกับทางด้านภรรยาของนายสายันโอ้โหชาวบ้านนั่งรอกันเต็มเลยคือนายสายันเนี่ยเป็นคนที่เขาอ้างว่าเขาสนิทกับบัวขาวเขารู้จักกับบัวขาว
เอาไหน เอาไหน ฮะ เอาไหนอันไหน ตัวนี้เหรอ อันไหน ได้อันหนึ่งแล้ว
โดยประเด็นก็คือเมียเขาก็โดนแทงด้วยนะฮะคุณผู้ชมฮะ
เอานี่ได้ไหน
เราก็ถามคุณวิมลรัตน์คนที่โดนแทงคนแรกบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นคุณวิมลรัตน์เปิดบาดแผลให้ทางอมรินทร์ทีวีดูนะฮะคุณวิมลรัตน์นะครับ คุณวิมลรัตน์บอกว่าเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดสิงหา ตัวเองเนี่ยนะฮะตอนนั้นห้าทุ่ม ได้ยินเสียงสามีเนี่ยกลับมา
ได้เลขห้านะคะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าที่บ้านเนี่ยแม่สามีเนี่ยเขาป่วยติดเตียงตัวเองเนี่ยก็ออกมาดูฮะเพราะเองอยู่ในห้อง
เอาจับอีกต้อง จับอีก เอาจับอีกอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งนะคะ
พอออกมาดูเสร็จสับปุ๊บ
ตัวหนึ่งนะคะอ่ะจับอีกตัวหนึ่ง
คุณวิมลรัตน์ยังบอกกับเราอีกเนี่ยนะฮะว่าเห็นผู้ก่อเหตุก็คือนายสายัน
โอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
กำลังช้อนตัวแม่ซึ่งป่วยติดเตียงขึ้นมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อันไหน
ตอนนั้นตัวเองก็กังวลฮะเพราะคิดว่าเขาน่าจะคลั่ง
ไหน อ่ะ อันไหน